มีอะไร ก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไร เท่าไรในโลกนี้
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำทาง
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ธรรมะ นั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
ทิ้งตั้งแตกสลายดับสิ้นีไปไม่มั่นคง
วันนี้
จากเจ้าชายสุขล้นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดีง
เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีว ชีวิตเรา
แห่งไหลหลงบำเพ็ญทุกข
จะได้เปรมปรี ความสุขโชคดี
กิริยา
จะเป็นของเรา
กายจน
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
ร่องรอยสุดสังเวท นา
ธรรมจารีสุขังเสติ
ไม่ใช่หนทาง
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหาเว รักขติ ธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละ ย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโน สุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติ ธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน สรรพสิ่งย่อมมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่สามารถที่จะเป็นไปตามใจเราได้ ไม่สามารถที่เราจะบังคับบัญชา ให้เป็นไปเหมือนกับที่เราอยากจะให้เป็นไป ตกอยู่ใน อำนาจของ อนิจจลักษณะ หรือว่าสามัญลักษณะ ดังที่ท่าน กล่าวไว้บอกว่า สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวง คือร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นนะมันไม่เที่ยง มันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด มันเป็นทุกข์ มันเป็นสิ่งที่เราบังคับบัญชาไม่ได้ ไม่อยู่ในอำนาจของเรา มันก็เปลี่ยนแปลงไป ทุกขณะทุกเวลา เหมือนกับวันสองวันนี้เนี่ย ดินฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลง ลมแรง และก็มีฝนตกด้วย อากาศก็เย็นจากร้อนๆก็กลับเป็นเย็น เย็นถึงเย็นจัด ทำให้หลายท่านหลายคนเป็นไข้เป็นหวัด ไอ นะบางท่านบางคนก็ ติดโควิดนะไปเที่ยวไปเล่นเพราะความประมาท ไปคลุกคลีกับเพื่อนๆ ต้องระมัดระวังและก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนขอให้ผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี ทำอะไรก็ขอให้มีสติในครั้งต่อไป เรามีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ขอให้เริ่มต้นด้วยความมีสติ มีสติทุกครั้งเราก็จะปลอดภัย ชีวิตคือความเปลี่ยนแปลงธรรมชาติก็มีความเปลี่ยนแปลง ทุกขณะทุกเวลาดังที่กล่าว อย่างสังขารร่างกายของเรา ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็เรียกว่าเจริญลง นะถ้าเป็นเด็กก็เรียกว่าเจริญขึ้น เจริญเติบโตไปเรื่อยๆส่วนผู้ใหญ่เราก็เจริญลงแก่ลงแก่ลงแก่ลงทุกขณะทุกเวลา ดังนั้นเราทั้งหลายอย่าประมาทในการดำเนินชีวิต ชีวิตไม่คงที่ความดีนั้นคงทน ควรที่จะ หาความสุขอันสงบให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่มีอะไรที่จะทำให้เราดีได้ นอกจากธรรมะ ไม่มีอะไรที่จะทำให้เรา เรียกว่าเป็นทุกข์นะหรือเกิดปัญหาได้นอกจากกิเลส กิเลสนี่แหละทำให้ชีวิตของเราทุกข์ทรมาน นะส่วน ธรรมะทำให้ชีวิตของเรามีความสุข มีความสุขเย็นด้วย ในอุดมธรรมหรืออุดมการณ์ทางพระพุทธศาสนาข้อที่สอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงไว้ในโอวาทปาติโมกข์พระองค์ตรัสไว้ว่า นิพพานังปะระมังวทันติพุทธา พระพุทธเจ้าทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยอด ว่าเป็นธรรมอย่างสูงสุด เราทั้งหลายก็ได้ยินได้ฟังอยู่ตลอดหรือว่าเวลาเราทำบุญอะไรต่างๆแล้วก็จะ ปรารถนาพระนิพพานบำเพ็ญทานถวายทานอย่างนี้แล้วก็จะปรารถนาพระนิพพาน อันสุดท้ายนี่ก็จะบอกว่า นิพพานังปรมังสุขังนะนิพพานะปัจจโยโหตุนะเรียกว่า พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ขอให้ถึงพระนิพพาน ในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเทินเราก็จะอธิษฐานกัน จริงๆพระนิพพานไม่ต้องถึงอนาคต นิพพานในปัจจุบันในขณะนี้แหละในปัจจุบันการนี้แหละ เราทำความดีเวลาไหนเรามีความสุขเวลานั้นเราก็ถึงนิพพานเพราะว่านิพพานเนี่ยมันแปลว่า ดับความทุกข์ดับกิเลสดับตัณหา เป็นภาวะที่เป็นภาวะที่ใจของเราสะอาดหมดจดผ่องใส อันเกิดจากการทำคุณงามความดีของเราอันเกิดจากการประพฤติปฏิบัติธรรมของเรา คำว่านิพพานนิพพานซึ่งแปลว่าดับดับดับนี้ มันมีมาตั้งแต่ครั้ง ครั้งก่อนพุทธกาลแล้วล่ะ ครั้งก่อนพุทธกาลก่อนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะ เสด็จอุบัติขึ้นมาในโลก อย่างก่อนตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะจะเสด็จออกบวชพระองค์เสด็จกลับจากสวนหลังจากเห็นเทวทูตทั้งสี่เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายมาแล้วนี่ นะก็คือเห็นต่างต่างวาระกันนะคนแก่คนเจ็บคนตายสมณะ ไปเที่ยวสวนครั้งที่หนึ่งนะก็เห็นเห็นคนแก่ก็เกิดสลดใจ ไปครั้งที่สองก็เห็นคนเจ็บเกิดสลดใจครั้งที่สามเห็นคนตาย กลับมาก็เกิดสลดใจมาคิดอยู่ตลอดว่าเอ๊ะทำไมคนถึงต้องเกิดแก่เจ็บตายอยู่ตลอดคนทำไมจะต้องแก่จะต้องเจ็บจะต้องตาย มันเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์จริงๆนะ เห็นสภาเห็นสภาวะเห็นสภาพของแต่ละคนที่แก่ที่เจ็บที่ตายแล้วมันเราไม่ก็ไม่อยากไม่อยากแก่ทำยังไงถึงจะไม่แก่ทำยังไงถึงจะไม่เจ็บ ทำยังไงถึงจะไม่ตาย ไปเที่ยวสวนครั้งสุดท้ายนี่เห็นสมณะทีนี้เห็นสมณะ เกิด ปัญญาขึ้นในใจเลยเออนี่แหละใช่เลยนะเลยเปล่งวาจาว่าสาธุโขปภัชชานะการบวชนี้ดีจริงๆนะการบวชนี้ดีจริง นะการบวชนี้ดีจริง ก็มีความสุขที่ได้เห็นนักบวชนี่เนี่ยเป็นวิธีการที่เราจะ หนีจากความทุกข์ต่างๆได้ วิธีการบวชนี่แหละเป็นวิธีที่เราจะได้ค้นแสวงหาความสุขได้เนี่ยพอพระองค์กลับมาในขณะที่เดินทางกลับมาก็ได้ยินเสียงธิดานางหนึ่งนะเปล่งวาจาบอกว่านิพพุตานุนสามาตานิพพุโตนุนโส ปิตา นิพพุตานุนสานารียัสสายังอิทิโสปติ สิทธัตถานี้เป็นลูกของมารดาบิดาใดมารดาบิดานั้นเย็นแน่ดับแน่ สิทธัตถานี้เป็นสามีของหญิงใด หญิงนั้นก็เย็นแน่ดับแน่นะคือเห็นเจ้าชายสิทธัตถะแล้ว ธิดานางนี้เนี่ยหญิงคนนี้เนี่ยเกิดประทับจิตประทับใจก็เลยเปล่งวาจา เจ้าชายเนี่ยไม่ได้สนใจคำพูดอย่างอื่นแต่สนใจคำว่าเย็นเย็นแน่ดับแน่ คือนิพพุตะนิพพุตะเย็นนะเย็นดับ มันขึ้นกับขึ้นกับมันตรงกับ ค ความคิดของพระองค์ที่พระองค์เห็นเห็นนักบวชแล้วก็เกิดความคิดว่าความทุกข์เราจะเย็นจะดับเพราะการบวชนี่แหละ ก็เลยพระราชทานรางวัลถอดสร้อยคอเนี่ยโยนไปให้หญิงสาวคนนั้นเลย เนี่ย คำว่าดับคำว่าเย็นก็มาจากคำ มาจากคำว่านี่แหละ คำว่า เห็นอะไรต่างๆแล้วมันรู้สึกว่า มันแก้ปัญหาได้แก้ความทุกข์ได้ นิพพานก็เช่นเดียวกัน นิพพานก็คือสภาวะที่ไม่มีเครื่องร้อยรัด เครื่องผูกมัด เครื่องร้อยรัดเครื่องผูกมัดคืออะไรก็คือกิเลสความเศร้าหมองกิเลสตัณหากิเลสความเศร้าหมองตัณหาเครื่องผูกมัด ผูกมัดอะไรเราไว้ผูกมัดจิตมัดใจนี่แหละ ผูกมัดจิตมัดใจทีนี้สภาวะนิพพานก็คือสภาวะมีความสุขมีความมีความสงบมีความเย็นสงบร่มเย็นเหมือนกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี่ ก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้นี่ พระองค์ถูกกิเลส ครอบงำจิตใจกิเลสพยามารก็คือกิเลสที่จะมาล้างมาผลาญพระองค์นั่นแหละให้ วุ่นวายใจเผาร้อนลนนะคิดถึงลูกคิดถึงพระชายาคิดถึงสมบัติพระสถานมันกิเลสมันมาร้อยรัดจิตใจแต่พระองค์ก็อาศัยความเพียรขันติบารมีทานะบารมีอธิษฐานบารมีนะปัญญาบารมีบำเพ็ญเพียรไม่สนใจกับความคิดวุ่นวายพยามารเหล่านั้นที่จะมาร้อยรัดจิตใจของพระองค์ให้กลับไป ให้กลับไปสู่วังอีกครั้งหนึ่งแล้วพระองค์ก็สามารถตัดใช้ปัญญาปัญญาบารมีตัดกิเลสเหล่านั้นให้หลุดพ้นไปได้ก็นิพพานนิพพานก็คือเย็น นะ ตัดเครื่องร้อยรัดจากจิตจากใจเราได้เพราะฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่า เรานิพพานเวลาเราตัดเครื่องร้อยรัดตัดปัญหาต่างๆได้นี่ใช้ได้ไหมได้นะนิพพานของชาวบ้าน นิพพานของชาวบ้านก็มีนะนิพพานของชาวบ้านก็คือหมดทุกข์หมดความทุกข์หมดปัญหาต่างๆที่เราเผชิญอยู่ บางครั้งบางทีเรามีปัญหาเรื่องนะเรื่องชีวิตของเราเราไม่สามารถแก้ปัญหาได้พอเราแก้ปัญหาได้นี่ใช้ธรรมะแก้ปัญหาได้นี่ ปัญหานั้นก็ดับเย็นนะใจเราก็เย็นลงเย็นเย็นลงสบายลงนั่นแหละก็คือนิพพานนิพพานแปลว่าดับดับปัญหาดับกิเลสดับความเศร้าหมองในจิตในใจเราเพราะฉะนั้นคำว่านิพพานนิพพานมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ในจิตในใจของทุกคนนิพพานไม่ใช่แปลว่าตายนะไม่ใช่ตายบางครั้งบางที เราไปในงานศพครูบาอาจารย์ นะที่เป็นพระสงฆ์บางทีเราได้ยินข่าวครูบาอาจารย์มรณภาพแล้วก็ว่าขอถวายความอาลัยน้อมส่งดวงวิญญาณของหลวงปู่สู่แดนนิพพานอันนี้ อันนี้นิพพานอย่างนั้นคือ นิพพานที่เราหมายความว่าตาย นิพพานในพระพุทธศาสนาไม่ได้ไม่ได้แปลว่าตายนะแปลว่าตายอยู่แต่ว่ากิเลสมันตายจากจิตจากใจของเรา นะเหมือนกับที่เราทำบุญถวายทานเราก็จะบอกว่า อาสวัคขยาวหังนิพพานังโหตุนี่ความสิ้นอาสวะ ความสิ้นอาสวะความดับกิเลสจงบังเกิดมีขึ้นเพราะการถวายทานที่เราบำเพ็ญทานก็ดีไม่ใช่เพื่ออย่างอื่นเพื่อกำจัดกิเลสอาสวะรักษาศีลก็ดีเพื่อกำจัดกิเลสอาสวะ ภาวนาก็ดีเพื่อกำจัดกิเลสอาสวะเพราะฉะนั้นให้เราทั้งหลายเข้าใจว่า นิพพานคือการแก้ปัญหาโดยเฉพาะปัญหาที่เกิดขึ้นจากกิเลสในจิตในใจเราได้ ไม่ใช่ปัญหาทั่วๆไปนะปัญหาที่เกิดขึ้นกับใจของเราที่เกิดขึ้นเพราะกิเลสที่จะทำให้ใจเราเศร้าหมองวันใดวันใดนี่ใจเรายุ่ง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 แล้วก็ทำใจให้สงบนิพพานแล้วนะเวลาใดที่เกิดความโลภขึ้นเราสามารถดับความโลภนั้นได้นิพพานแล้ว เวลาใดที่เราโกรธเรากำลังโกรธโกรธเพื่อนโกรธใครก็แล้วแต่ละคนใกล้ๆเราคนรอบข้างเราเกิดมันสุมจิตสุมใจใจมันร้อนมันรนมากๆนี่ เราก็สามารถดับความโกรธนั้นเบาลงเบาลงเย็นลงเย็นลงนะนิพพานแล้วเนี่ย นิพพานแล้วเนี่ยเรานิพพานได้ทุกขณะทุกเวลาเพราะดับกิเลสเพราะดับกิเลสดับตัณหาในจิตในใจของเรานะในดับกิเลสดับตัณหาในจิตในใจของเราได้ลงเมื่อไหร่ก็เรียกว่าเรานิพพานนิพพานเป็นขณะเป็นขณะไปแต่ถ้าเราดับกิเลสหมดสิ้นทุกอย่างก็เรียกว่าปรินิพพานดับรอบเลยดับกิเลสรอบอยู่ในจิตในใจเราใจเราก็สะอาดหมดจดผ่องใส เพราะฉะนั้นพระนิพพานนี่ถือว่าเป็นอุดมธรรมเป็นจุดหมายสูงสุดในทางพระพุทธศาสนาเรามาปฏิบัติปฏิบัติขัดเกลาจิตใจ ด้วยการบำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญภาวนาเพื่อดับกิเลสในจิตในใจของเราเถิดความสุขความสงบก็จะเกิดขึ้นกับเราเหมือนกับที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า นิพพานังปรมังสุขังพระนิพพานเป็นสุขอย่างยอดเยี่ยมถ้าใครปรารถนาพระนิพพานก็ต้องหมั่นประพฤติปฏิบัติธรรมขัดเกลาจิตใจอยู่เรื่อยๆ เราก็จะเข้าสู่แดนนิพพานในปัจจุบันนี้ขณะนี้ธรรมะสวัสดีเจริญพร